Hi วันนี้แพรวาจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันนะคะ ก่อนจะไปเวียดนาม อันดับแรกลงนี่เลยค่ะ น้องกันแดด อาควา วันนี้แพรวาป่วย เฉย หูอื้อ แน่นจมูก
ที่ผ่านมาสิสาวฮอตสาวซาสิสาวน้อยสาวใหญ่สิหางสิไม่สิอกหักมาจากไผ มักก็คือมัก
ลงกันแดดก่อนนะคะ
คิดหลายอันพอเป็นแฟนกันได้
วันนี้จะแต่งหน้าลง TikTok เนาะ ลงต่อๆนิดนึง เพราะว่าเหมือน TikTok ไม่ค่อยอัปเดต YouTube ก็ไม่ได้อัปเดตมากขนาดนั้น เดี๋ยววันนี้จะมีอัปเดตหลายคลิปเลยนะ กลิ่นเหมือนยา มากินยาแก้ไอ ยาแก้เจ็บคอ ถ้าคลิปนี้ลงไปก็เสียงแพรวาก็จะแปลกๆนิดนึง
มักก็คือมักลูกติดก็บ่คิดหลายอันพอเป็นแฟนกันได้
เมื่อกี้ไปล้างหน้ามาแล้วนะ พอดูเหมือนไม่ตื่นเพราะตื่นมาก่อนแล้ว วันนี้จะแต่งหน้าแบบใหม่ หูอื้อด้วย ว่าใช้เจ้าตัวนี้นะน้องพัด เยอะนิดนึงเพราะว่าวันนี้ขอปกปิด ล่าสุดจะไปเวียดนาม
เจ้าผู้แก้มไปลาย
จะบินวันที่ 5 นะคะ ซึ่ง อาการป่วยของฉันยัง เป็นแบบนี้
แคนแคน
นี่ทุกคนเป็นไง อย่าเพิ่งสิ <laughs> เขาบอกว่าอย่าเพิ่งได้ไหม เพราะว่า หน้าฉันคือแบบ มันดู so very much thank you เลยอะ วันนี้มีคอนเทนต์หลายคอนเทนต์เลยนะ มีทั้งรีวิวของ แล้วก็มีทั้งแบบนู่นนี่นั่น เดี๋ยววันนี้จะถ่ายแบบด้วยนะ
หนักอยู่
อยู่ครับ
ยอมรับ ว่าหนัก อยู่ ดิ้นร นบนหนทางสู้ ของคนที่ต้นทุน
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ถ่ายยาวเลย
ต่ำ
แล้วก็เดี๋ยวเอาลง น้อง CapCut
หอบฝันจากบ้านมาไกล แต่เส้นชัยก็เหมือนใจดำ
ดำ
ใกล้สิถึงก็เที่ยวลมความ
เนี่ย สภาพหน้าฉัน
ซ้ำๆวนๆอย่างนั้น
ใกล้จะ ตอนนี้จะปี2แหละ ขึ้นปี2แล้วนะ
คิดฮอดแต่หน้าแม่
ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไปเย้ยยัง
ยามที่ความอ่อนแอมาเย้ยยัน อีพ่อมาเข้าฝัน
โพ
บอกลูกชายเจ้าสิทำได้ซ้ำนี้
ในซัมนีบอ เดี๋ยวหาแป้งฝุ่นก่อน
บอกลาขอ
อาทอทำไมล่ะพ่อ
ถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบา
วันนี้ ไปยืมแปรงแม่มา
ก สิทุกข์สิยากกะสิบืนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน
นี่แค่รองพื้นนะ กดที่ตานิดนึง
สวรรค์สิบ่รู้ตนแน่บ่
เดี๋ยวกลัวไม่ออก
อดทนแน่เด้อแม่พ่อ
แล้วก็ แป้งเราใช้ของอันนี้นะคะ
ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้
ของ Paradise นะคะ ซื้อมานานแล้ว หานิดนึงเพราะว่า
เมื่อยอยู่ครับ ยอมรับว่ามันเมื่อยอยู่
ทำ 5 จุด
เฮ็ดจังใดถ้าเฮาบ่สู้ แล้วไผ สิซอยปลดหนี้
เพื่อเซตรองพื้น
ภาพทั้งบ้านผุดขึ้นมายามใด หัวใจ ก็เต็มที่ ภาระที่ครอบครัวเรา
ป่วยแค่ไหน คอนเทนต์ต้องมาจ้า
มี สิยืนสดยืนสู้กับมัน
เดี๋ยววันนี้ถ่ายแบบให้ทุกคนดูนะ ถ่ายแบบเดี๋ยวมาดูภาพแบบ finish look แบบที่สุด แบบจึ้ง ใส่ชุดไหนไม่รู้ยังไม่มั่นใจครับ ใช้แป้งของอันนี้นะคะ เป็นของ Bright and Blink นะคะ ก่อน Bright and Blink ขอปัดส่วนเกินของแป้งฝุ่นก่อน เดี๋ยววันนี้ทำผมด้วย เป็นแป้ง2ชั้น ชั้นนี้เป็นกากเพชร ชั้นนี้เป็นแป้งแมท
คิดฮอดแต่หน้าแม
ตบตบตบต่บไปเลยค่ะแม่
ยามที่ความอ่อนแอมาเย้ยยัน
ช่วงนี้สิวขึ้นแต่ว่าแพรวาก็พยายามทำ
อีพ่อมาเข้าฝัน บักลูกชายโตสิทำได้ซ้ำนี้บ่
ให้ตัวเองสิวไม่ขึ้นอยู่นะ ยังกินอาหารเสริมอยู่นะคะ มีวิตามิน มีอาหารเสริมมา
บอกลาขอ
จะรีวิวต่อ
ถ้าแม่และพ่อเฮายังลำ บาง สิทุกข์สิยาก
ก็รอดูว่าแพรวาจะมีเงิน
กะสิบืนสิฝื
มีงานทำหรือเปล่า
นไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน
เพราะปีนี้แพรวาจะอายุ 20 แล้วแล้วก็ว่าตั้งเป้าว่าอยากจะหางานทำ
สวรรค์สิบ่รู้ตนและบ่
ในวัย 20 เนี่ยแหละ ก็ทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าจะเก็บเงิน
อดทน แน่เด้อ
เยอะๆแล้วก็ซื้อ
แม่พ่อ
หอหรือไม่ก็ซื้อคอนโดอยู่เพราะว่า
ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้
วาไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้
สิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน
อันนี้คือแป้งนะ
สวรรค์สิบ่เห็นใจแน่บ่
แป้ง Bright and Blink
อดทนแน่เด้อแม่พ่อ
จังหวะแต่งหน้าเนี่ยพูดคุยกันได้
คนนี้
ฝากส่วนเกินนิดนึง
ครอบครัวเราต้องยิ้มได้สักที
เดี๋ยววันนี้มีไลฟ์สดใน้ต่อๆด้วย
ลูกชายคนนี ก็สัญ ญา
วันนี้มีไลฟ์สดในต่อๆซึ่ง เราจะไลฟ์ใน ช่องอีกช่องหนึ่งช่องหลักวาไลฟ์ได้ แต่ว่ามันเป็นแบบขายของมันไม่สามารถพูดคุยกันได้ พูดคุยได้แหละ แต่ว่ามันพิมพ์มาไม่ได้อะเข้าใจปะ แป้งเสร็จปุ๊บ blush on ค่ะ blush on เรา จะใช้สี ไหนดีทุกคน เอาตลับนี้ดีกว่า แปรงอันนี้
เกิดมาเป็น มนุษย์
เราจะใช้
จ
วันนี้แต่งโทนแบบเบาๆ soft ๆก็จะเอาสีนี้
ความตา ดิ้นรนไล่ล่าความฝัน
ผสมกับสีชมพูนี้นะคะ
ที่มันยิ่งใหญ่เกินโต
แล้วก็ปัด
จนลืมไปว่าชีวิต
เอางานแก้มก่อน
ถูกลิขิตให้เพิ่นเฮาโต
น้องจะต้องจึ้ง ทำแบบกลมๆนะ มันจะได้ดูน่ารัก
เกิดมาดีสัวรวยจน
ปัดให้ถึงกกตรงนี้ไปเลย
กันคน ละอย่าง ต้องแลกกับความไกลห่าง ทิมคนอยู่หลังให้รอ
จากปีกจมูกไปสู่จร
ครอบครัวพร้อมหน้าแม่พ่อ ป่านนี้สิเป็นจังใด
มันดูน่ารักนะ ลุคเนี้ย แล้วเอาความแบบส้มๆ แดงๆผสมกันนิดนึง
เย้ยยัน เพียงคำว่าต้องมีสักวัน
ขอนิดนึงนะคะแล้วก็ปัดตรงจมูก
ความสุขแลกกับความฝัน
เหมือนแบบเป็นภูมิแพ้
กันบ่นอ ความสุขแขวนบนเส้น
บนเส้น ได
ได้ ระหว่างกำลัง
วันนี้จะแต่งหน้าโทนนี้ไปเลย
เดินทาง ก็เพราะแต่คอยบ่ได้เป็นจังใดความ
ได้งานแก้มแล้วก็
หายไป
งานตาเราค่ะ
เพราะใจบางในคน
งานตาจะมี2 palette มี palette นี้
ความสุขแขวนบนเส้น
กับ palette นี้
ได้ อยากกอดน้อง
palette นี้จะเป็นแบบ
ไปกอดให้แน่น
แนวแบบ
เขา
ออกงานอีเวนต์เนาะ วันนี้เราก็จะแต่งในโทน
น้ำตาลุ
คนแก่เราเล่น
อยู่บนเส้น
เราจะใช้สีนาโนก่อนนะ
ไขว่คว้าตามหาความฝันที่มัน
คือสีเบรดนะคะ จริงๆอันเนี้ยมันทาได้ทั้งตาแล้วก็งัดเบ้า ขาวๆลงไปก่อนให้มันตึบ แล้วก็เอานิ้วเกลี่ย
สังเกตได้ง่ายๆหลายคนสมหวัง แต่บ่เหลือคนหาเคียงข้างแล้วสิสู้ไป
อันนี้คืองานตานะ งานตาก็จะแบบ คือสีทรีทเมนต์ของสีเนี่ยมันดูชัดเจนมาก ต่อมานะคะ เราจะใช้สีชมพูนี้ ชื่อสีว่าซาฮารานะคะ ซาฮารา ก็โบะเข้าไปเลยค่ะที่ตา แล้วก็โบะไปเลยสองข้าง แล้วก็เอานิ้วเกลี่ยนิดนึงนะคะ
ความสุขแขวนบนเส้น
อยากเอามีความแบบละเลื่อนละเลื่อนเนาะ
ได้ ระหว่างกำลังเดินทางบางมือก็ท้อแต่ถอยบ่ได้จะเป็นจังใดความสุขก็หายไปหัวใจบักให้คน ความสุขแขวนบนเส้น
ปี 2แต่งหน้าได้ไหม
ได้ อยากตอบลำลาไปบอกอีแม่แต่บ้านเฮา
คือแต่งหน้าตั้งแต่ปี1 แล้วค่ะ
มันจน เอาความฝันแลกน้ำตาลนอยู่บนเส้น ได้ไขว่คว้าตามหาความฝันที่มันแปลว่าความสุขแม่นบ่ มีรถมีบ้านบ่มีแม่
นี่ดูตาก็จะจึ้งอย่างนี้
ความฝันที่รอ
แล้วเอาสีแซนดี้นะคะ สีข้างบน ตบตรงหาง
ความฝันเป็นเหตุสังเกตได้ง่ายๆหลายคนสมหวัง
สีแซนตี้นะคะ
แต่บ่เหลือคนหาเคียงข้างแล้วสิสู้ไปเพื่อผู้ใด ความสุขแขวนบนเส้นได้เตือนเจ้าของเอาไว้
และเอาความแบบ ชมพูนี้ ลงตรงล่างตานะคะตาล่าง
แน่เด้อ
มันดูจึ้ง นี่ ตาล่างตาบนได้แหละ เราก็จะเอา สีขาวเบรกมันนิดนึงนะคะ
แค่มองตาก็ร
ว่าเธอมีไป
เปลี่ยนไป
สีขาวกลบ
เพียงแต่ไม่รู้วันไหน
เสร็จปุ๊บ
จะไปจากกัน
มางานคิ้วกัน คิ้วของเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลย
ทุกอาการคอยฟ้อง มันบอกว่าอ้ายหมดความสำคัญ
ปัดให้มันอุยๆก่อน
เธอลืมวันวานที่เคยเคียงคู่
วันนี้จะกรีดอายไลเนอร์แบบฉ่ำๆ
จากไกลเป็นไกลตำแหน่งหัวใจที่อ้ายเป็นอยู่ เหตุผลได้ไหมอยากรู
หิว้น้ำอ่ะ
ถึงอ้ายรู้ก็รั้งไม่ได้
มาเขียนคิ้วแบบจริงจัง
แต่ฝืนใจหน่อยได
ได้ไหม
้ไหมช่วยพูดว่ารักอีกครั้ง
เอาอันนี้ช่วยนะ น้องเป็นกระจก
ให้อ้ายได้ยินได้ฟัง
แล้วไม่ต้องเขียนอะไรมากครับ
ถึงจะเป็นแค่ครั้งสุดท้าย อยากเก็บคำนี้เก็บไว้อย่างดีให้ลึกสุดใจ
เห็นอัน นี้
จะเก็บไว้จนวันตายว่าครั้งหนึ่งนั้นเราเคยรักกัน อ้ายรู้ดีจากนี้จะไม่มีเธอ
พอแล้วนะกับการเขียน เพราะว่าเดี๋ยว
อ้ายมีสิทธิ์พบเจอเธอได้แต่ในฝัน
มันจะไม่เท่ากัน ในฝัน
ขอให้เธอโชคดีเจอแต่สิ่งดีๆทุกวัน
ในสิ่งดีๆทุกวัน แล้วก็ปัด
ส่วนตัวอ้ายนั้น
ให้มันอุยๆอีก
เจ็บเหงาจะทนสู้ จากไกลเป็นไกลตำแหน่งหัวใจที่อ้ายเป็นอยู่
ไกลเป็นไกล
เหตุผลได้ไหมอยากรู้ถึงอ้ายรู้ก็รั้งไม่ได้
มาอายไลเนอร์ต่อ
แต่ฝืนใจหน่อยได
เราใช้แบบ
้ไหม ช่วยพูดว่ารักอีกครั้ง
อันนี้ น้องหัวนี้เลย
ให้อ้ายได้ยินได้ฟัง
น้องจึ้งมากวันนี้น้องจึ้ง
ถึงจะเป็นแค่ครั้งสุดท้าย อยากเก็บคำนี้เก็บไว้อย่างดีให้ลึกสุดใจ จะเก็บไว้จนวันตายว่าครั้งหนึ่งนั้นเราเคยรักกั
เราเขียนแบบตกนะคะ
น
เอาให้น้องตกมานิดนึง แล้วก็เอาความแบบ น่ารักคมๆ อุ๊ย เข้าตา
อ้ายรู้ดีจากนี้จะไม่มีเธอ
เฮ้ย ดูน่าเกลียดมากอะ เดี๋ยวเอาแป้งกบ
อ้ายมีสิทธิ์พบเจอเธอได้แต่ในฝัน
เดี๋ยวเอาแป้งกลบนิดนึงเพราะว่าเหมือน
ขอให้เธอโชคดี เจอแต่สิ่งดีๆทุกวัน
น้อง
ส่วนตัวายนั้น เจ็บเหงาจะทนสู้
อันนี้ดูน่ารัก อันนี้ดูแบบ
จากไกลเป็นไกล
หมีแพนด้า
ตำแหน่งหัวใจที่อายเป็นอยู่ เหตุผลได้ไหมอยากรู้ ถึงอายรู้ก็รั้งไม่ได้ แต่ฝืนใจหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเอาสีขาวกลบนะคะ
ช่วยพูดว่ารักอีกครั้ง
ให้พูดว่ารักอีกครั้ง
ให้อายได้ได้ฟัง
อายไลเนอร์เสร็จปุ๊บก็ dolly eye
ถึงจะเป็นแค่ครั้งสุดท้า
ตอนนี้คือยังไม่ได้เขียน dolly eye เลยนะ
ย อยากเก็บคำนี้ เก็บไว้อย่างดีให้ลึกสุดใจ
เราใช้ของอันเนี้ยไม่รู้ว่าของอะไรอ่านไม่ออก
จะเก็บไว้จนวันตาย ว่าครั้งหนึ่งนั้นเราเคยรักกัน
เราเขียนตรงหัวตานะคะ
อยากเก็บคำนี้ เก็บไว้อย่างดีให้ลึกสุดใจ จะเก็บไว้จนวันตาย ว่าครั้งหนึ่งนั้นเราเคยรักกัน
เดี๋ยวเอาสีขาวเนี่ยกบ dolly eye แบบฉ่ำๆ เหมือนนอนแบบ8 ชั่วโมง งานตางานคิ้วเสร็จแล้วเนาะ มางานปาก ลงปากนะคะ งานปากวันนี้ก็ อันนี้เราใช้ของลิปอิทนะคะ
มีภาพจำภาพหนึ่ง ทำให้คิดถึง
ปากของเราก็ต้อง
แลนเก่า
จึง
อดีตดๆเมื่อครั้งสองเรา
เราเอาลิปีของ อะไรวะ
ไปวัดโคกอู่ทอง
อันนี้ดีกว่า
ไปกราบหลวงพ่อโสรส
เป็น
ในมณฑปคู่กันกับน้อง
ลิป ของเคที่กระแต
ภาพที่เราช่วยกันปิดทองยังติดในยามร้างไกล เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่ ที่เป็นเครื่องหมายความดี
กลิ่นคล้ายๆช็อกโกแลตนิดนึง ใครหิวช็อกโกแลตก็อย่าเพิ่งหากินลิปสติกตัวเองเด้อ
อยู่ในแผ่นดินปราจีนบุรี ที่คนสายบุญต้องไป เช่าเรียนเสมามังกรเจริญพรพระผงลายควายฝากเธอแล้วก็ฝากใจ
เดี๋ยวค่อยทาสีใสเคลือบอีกทีนะคะ
กอดเก็บไว้ ในภาพจำ
รอให้ลิป
หลวงพ่อโต
เนื้อแมตต์ตัวนี้
ลงวัดโคกอูทอ
ลง
งประจันตคามปราจีนบุรี อริยสงฆ์ผู้ทรงความดีสอนคนให้เชื่อในกรรม
เม้มได้นะ
ผู้คนตั้งใจไป กราบจนกลายเป็นแหล่งท่องแดนธรรม เราสองก็มีภาพ
ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเอาสีแดงวันนี้เอาไว้ในปากนะ มันจะได้แบบ ดูจึ้ง มาลง ตัวน้องเคลือบนะคะ
เพียงภาพจำภาพหนึ่ง แต่ใจที่ซึ้งยังส่อง วันนี้กลับมาที่โคกอู่ทองย้ำภาพจำอีกครั้ง
จุ่มน้องเนาะ
ยังแอบวอนพ่อโสลด ให้ได้ทบทวนคำว่าเรา เลี่ยมประผมขึ้นคอรอเจ้า มาใช้คำว่า
มันดูจึ้งแล้วนะลิป ดูจึ้งแล้วตอนนี้ เอาสีแดงของอันนี้นะคะ ว่าใช้เบอร์ O087 นะคะ ก็ทาในหางนะคะ เรียบร้อย ดูจึ้ง เดี๋ยวหัวของเขาต้องหวีก่อนเด้อ
หลวงพ่อโส
อุ้ยเห็ด
ประจันตคามปราจีนบุรี
แป๊บนึงเด้อ
อริยสงฆ์ผู้ทรงความดีสอนคนให้เชื่อในกรรม
เขาเก็บ วันนี้
ผู้คนตั้งใจไปกราบจนกลายเป็นแหล่งท่องแดนธรรม
จริงๆอะว่าถ่ายแบบตอน2 ทุ่มแต่ว่า
เราสองก็มีภาพจำงดงามในนามสอง
เดี๋ยวจะไม่ได้นอน ก็เลย
เรา
แต่งตอนนี้เลย
เพียงภาพจำภาพหนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายแบบชุดบาสก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่ง
แต่ใจที่ซึ้งยังส่อง วันนี้กลับมาที่โคกอู่ทองย้ำภาพจำอีกครั้ง ยังแอบวอนพ่อ
วันนี้จะแต่งแบบโทนนี้นะคะ
ให้ได้ทบทวนคำว่าเรา
อุ้ยหัวฟูเลย
เลี่ยมประผมขึ้นคอรอเจ้า
เราจะใช้น้อง
มาใช้คำว่าเรา อีกครั้ง
ขอหมุนน้องนิดนึงนะคะ เวลาถ่ายแบบเนี้ย อย่าบอกนะว่า ทำไมฉีดไม่ออก ฉี่ไม่ออกอ่ะ มันไม่ออกอ่ะ
เสียงแม่ฮ้องมากินข้าวดังวอยวอยลอยมากับลมที่เงาเงา
ไม่เป็นไร
แนมตะวินยามแลงแห่งคือพ่อความเก่า อีกมือที่หัวใจอยู่เมืองเพิ่น
แป๊บนึงนะทุกคน
มือนี้ถึงมันสิดีกว่ามือวาน
ตัว มี
ชีวิตบ่ถึงกับขาดกับเกิ
ยังไม่ได้เสียบเลยทุกคน
น เมืองที่คนเป็นล้านมีแต่ความเจริญแต่เป็นอย่างเฮาจังเหงา แท
มันไม่ได้อะมันแบบต้อง
้ คือทอดพ่อ
แบบนะทุกคน
คือทอดแม่ คือทอดเด็กคือทอดสุคนบ่เคยลืมห้อยยางกลางทางหินแตบ่ลืมหอยคำแท้ตอนกล้าหน้าฝน บ่เคยลืมจากคราวจากบ้านเฮามาย้อนจนความจนจูงแขนเฮามาตั้งไกล บ่เคยลืมบ้านซองมองนอนมองเก่าบ่เคยลืมเรื่องราวจากน้อยเท่าใหญ่ บ่เคยลืมจากคราวว่าโตเฮามาจากไส ยังจดจำฝังใจ ทางคืนเมื่อบ้าน เหลียวเบิ่งฟ้ากี่ฟ้ากะมนมน ดิน รนสุดท้ายก็อันใด กว่าที่เฮาสิฮู้ความสุขนั้นอยู่ไส ก็ไกลจากบ้านเฮามานานเกิน มื้อนี้ถึงมันสิดีกว่ามื้อวานชีวิตบ่ถึงกับขาดกับเกิน เมืองที่คนเป็นล้านมีแต่ความเจริญแต่เป็นหยังเฮาจังเหงา
คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะฮะ
แท้ คือทอดพ่อ คือทอดแม่ คือทอดเด็กคือทอดสุคนบ่เคยลืมห้อยยางกลางทางหินแทนบ่ลืมหอยคำแท้ตอนกล้าหน้าฝน
ทั้งนี้ทั้งม้วน
บ่เคยลืมจากคราวจากบ้านเฮามาย้อนจนความจนจูงแขนเฮามาตั้งไกล บ่เคยลืมบ้านซองมองนอนมองเก่าบ่เคยลืมเรื่องราวจากน้อยเท่าใหญ่ บ่เคยลืมจากคราวว่าตัวเฮามาจากไส ยังจดจำฝังใจ
จังหวะรอก็ หวีผม
ทางคืนเมื่อบ้า
ไปก่อนนะคะ
น
ทำไมกดไม่ติดอ่ะ งง แต่ว่ากดไม่ติดนี่แหละ
คือทอดพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้
คือทอดแม่ คือทอดเดคือพ่อสุก
ได้แหละ
น บอกเคยลืมปอยยางกลางทางหินแค่บ่ลืมหอยคำแท้ทอนปลาหน้าฝน บอกเคยลืมจากคราวจากบ้านเฮามาย้อนจนความจนจงแขนเฮามาตั้งไกล บอกเคยลืมบ้านซองมองนอนมองเก่าบอกเคยลืมเรื่องราวจากน้อยเท่าใหญ่ บอกเคยลืมจากคราวว่าโตเฮามาจากไส
อืม
ยังจดจำฝังใจ ทางคืนเมื่อบ้าน ยังจดจำฝังใจ ทางคืน เมื่อบ้าน
เทพแห่งนรกเทพแห่งความตายมันผู้ใดคิดชู้เมียเขาให้มันปีนต้นงิ้วถูกกระทำชำเรา
อืม น้องหลุด
มีคำเล่าแต่โบราณว่าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ หากใครคิดชั่วมันผู้นั้น จะลงนรกอเว
โอ้
จีพระผู้อุดมดินแดนแห่งคำสอนณเมืองปทุมธานีสอนลูกสอนหลานให้คิดดี
เอาใหม่
อย่าได้ทำบาปติดตัว สมุดบัญชีของยมมาโลกรออ่านตัดสินชะตา ไม่มีโอกาสขึ้นมาทำแม้ แต่บุญ เทพแห่งนรกเทพแห่งความตายมันผู้ใดคิดชู้เมียเขาให้มัน ปีนต้นงิ้วถูกกระทำชำเรา กิเลสโง่เขลาไม่รู้จักพอ ผู้ใดมัวเมากับรสสุรา กูจะเอาไฟเผาราดมันลงคอ ให้มันแผดเผาร่างกายให้พอ จนมันสม ใจ สมุดบัญชีของยมโลกรออ่านตัดสินชะตา ไม่มีโอกาสขึ้นมาทำแม้ แต่บุญ เทพแห่งนรกเทพแห่งความตายมันผู้ใดคิดชู้เมียเขาให้มันปีนต้นงิ้วถูกกระทำชำเรา กิเลสโง่เขลาไม่รู้จักพอผู้ใดมัวเมากับรสสุรากูจะเอาไฟเผาราดมันลงคอให้มันแผดเผาร่างกายให้พอ จนมันสมใจ เทพแห่งนรกเทพแห่งความตายมันผู้ใดคิดชู้เมียเขาให้มันปีนต้นงิ้วถูกกระทำชำเรากิเลสโง่เขลาไม่รู้จักพอ
ล็อกไว้ finish look แล้วนะคะ บ๊ายบาย